ตอนนี้เราอยู่กันใน Dishonored History นะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็น คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ Dishonored History นะครับย้ำว่าช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้หยุดทำเพราะว่าไม่อยากทำนะแต่ว่าหยุดทำเพราะคิดว่าตัวละครหลักเนี่ยน่าจะพูดถึงครบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องของอะไรเพิ่มก็บอกกันแล้วกันนะครับถ้าผมเห็นว่ามันน่าทำนะ ก็จะมาทำเพิ่มให้นะครับแล้วก็น่าจะได้กลับมาทำอีกทีหนึ่งตอน Dishonored สอง มานะครับช่วงนั้นก็จะกลับมาทำเต็มตัวอีกทีหนึ่งสำหรับประวัตินะครับของ เอ่อสิ่งต่างๆที่เราจะได้เจอใน Dishonored สอง ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าได้ทำแน่นอนครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงผู้หญิงที่มีชื่อว่า Deliliah Copperspoon ครับ ซึ่งเอ่อเป็นตัวละคร ตัวร้ายนะครับตัวหลักเลยนะครับในในเรื่องของ ดี แอล ซี นะครับซึ่งเราจะได้เล่นเป็นดาวนะครับใน ดี แอล ซี นั้นแล้วก็มีศัตรูเป็น Deliliah นั่นเอง โดยที่เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับพลังจาก Outsider นะครับแต่ว่าเราจะมาย้อนเวลากลับไปตอนที่เธอเป็นเด็กกันก่อน ในตอนที่เธอยังเด็กครับ Deliliah เนี่ยเป็น เอ่อคนอบขนมนะครับประมาณว่าทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยพวกเบเกอรี่นะครับอยู่ใน Dunwall Tower นะครับซึ่งก็เป็น อาคารหลักนะครับของราชวงศ์นั่นแหละ ก็ในตอนเด็กเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจสมินคอลวินซึ่งภายหลังเนี่ยได้กลายเป็นราชินีนะครับแต่ว่าตอนเด็กเนี่ยเขาถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ว่าในภายหลังครับไม่ได้มีระบุเอาไว้ว่าเธอทำอะไรนะแต่ว่า มันระบุเอาไว้ว่าเธอกับ ราชินีเจสมินซึ่งตอนนั้นเป็นแค่เจ้าหญิงนะครับได้ทำเรื่องบางอย่างซึ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ Deliliah เนี่ยถูกโทษในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็โดนขับไล่ออกไปจาก Dunwall Tower ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่า Deliliah เนี่ยซึ่งเป็นเด็กอยู่นะครับโดนขับไล่ออกไปจากพระราชวังนะครับก็แน่นอนว่าแม่ของ Deliliah เนี่ยที่ทำงานที่นั่นก็ต้องโดนไล่ออกด้วยนะครับในขณะที่ Deliliah เนี่ยโดนทุกอย่างเลยนะครับทั้งโทษความผิดนะครับตัวเธอเองโดนไล่นะครับแม่เธอก็โดนไล่เช่นกันแต่ว่าเจสมินคาวินครับซึ่ง เอ่อก็น่าจะมีความผิดเท่าๆกันนะครับกับไม่โดนลงโทษอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเป็นเจ้าหญิง หลังจากที่เธอออกมาจากพระราชวังครับ Deliliah เนี่ยก็เปลี่ยนอาชีพนะครับไม่ทำขนมแล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจิตรกรแทนนะครับวาดรูปแกะสลักอะไรพวกนี้นะครับโดยที่เอ่อเป็นลูกมือนะครับให้กับอันทอนโซโคลอฟซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักประดิษฐ์นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยอันทอนโซโคลอฟก็เป็นศิลปินที่วาดรูปด้วยนะครับ หลังจากที่เธออยู่กับโซโคลอฟได้สักระยะหนึ่งนะครับเธอก็สนใจเรื่องของศาสตร์มืดนะครับแล้วก็ได้รับการติดต่อครับจาก Outsider นะครับเพราะว่า Outsider เห็นว่าเธอมีความน่าสนใจ แล้วก็ได้ให้พลังกับเธอด้วยนะครับ หลังจากที่เธอได้พลังของ Outsider มาครับ เธอก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาร์โนทิมส์นะครับ โดยทิมส์เนี่ยเป็นผู้ชายที่ร่ำรวยมากนะครับ เอ่อ แต่ว่าพอได้รู้จักกันเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ ค่อนข้างจะออกแนวเป็นกิ๊กกันมากกว่า คือไม่ถึงขั้นแฟนนะครับ แต่ว่าทิมส์เนี่ยหลงไหลในตัวของ Deliliah มากนะครับ เอ่อ เข้าใจว่าเป็นเพราะ Deliliah ใช้เวทมนต์บางอย่างกับทิมส์นะครับ ซึ่งนั่นทำให้ทิมส์เนี่ยยอมยกสมบัติที่เขามีครับครึ่งหนึ่งให้กับ Deliliah ซึ่งเยอะมากนะครับทำให้ Deliliah เนี่ยมีสมบัติติดตัวนะครับโดยการใช้เวทมนต์นั่นแหละ แล้วเขายังคงสร้างเรือนะครับหนึ่งลำนะครับเรือลำใหญ่ๆเลยเนี่ยโดยที่ตั้งชื่อว่า Deliliah ด้วย แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวของเรือนะครับแล้วก็เรื่องราวของทีมส์เนี่ยเอาไว้ไปติดตามกันในส่วนของ ดี แอล ซี ก็แล้วกันนะครับซึ่งผมทำสรุปเอาไว้แล้วนะครับสามารถแวะไปดูได้ในสรุป ดี แอล ซี นะ หลังจากที่ Deliliah มีสมบัติติดตัวแล้วนะครับมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเธอก็ได้ไปอยู่ที่ Big Maw Manor นะครับแล้วก็ เอ่อเริ่มตั้งกลุ่มครับของ Big Maw Witch ขึ้นมา แล้วแผนการครั้งใหม่ของ Deliliah ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับสมบัติที่เธอมีในตอนนี้มันมากมายก็จริงแต่ว่าเธอยังต้องการมากกว่านั้นอีกนะครับสิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้เนี่ยก็คือเธออยากจะครองบัลลังก์นะครับโดยแผนของ Deliliah ก็คือการเอ่อจะเข้าสิงนะครับก็คือย้ายวิญญาณตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเอมิลี่แล้วก็นั่งบัลลังก์ในฐานะของเอมิลี่แทน ที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือเนื้อเรื่องของ สอง ดี แอล ซี นะครับ Knife of Dunwall กับ Big Maw Witch นะครับเอ่อสามารถไปดูในนั้นได้นะครับจบนะสำหรับเรื่องของ Deliliah แต่ว่าเราจะพูดถึงพลังของเธอก่อนสักนิดนึงนะครับพลังของ Deliliah มันไม่ได้ชัดเจนมากนักว่าจริงๆแล้วเธอทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับเธอมีความสามารถทางด้านศิลปะนะครับแล้วก็การแกะสลักอย่างที่เห็นเนาะเอ่อเธอสามารถใช้พลังของ Outsider กับ พวกงานศิลปะพวกนี้ได้นะครับเช่น เธอสามารถทำให้เอ่ออาร์โนทิมส์ตกหลุมรักเธอแบบหัวปักหัวปำได้นะครับรวมถึงการมีความหลอนไปเลยนะครับเอ่อเธอสามารถเข้าสิงเอมิลี่ผ่านทางภาพวาดที่เธอวาดได้แต่ว่าจะมีพิธีกรรมอะไรของเธอนะครับซึ่งก็ เท่าที่สามารถบอกได้ในตัวเกมนะคือเธอจะต้องใช้เอ่อปอยผมของเอมิลี่ในการสร้างเป็นพู่กันนะครับ แล้วก็วาดรูปเอมิลี่ก็จะสามารถเข้าสิงได้นะครับไม่รู้ว่าในเอ่อเวทมนต์ส่วนอื่นๆจะเป็นยังไง เธอสามารถ ไม่เชิงว่าแบ่งวิญญาณแต่ว่าทำให้รูปปั้นมีชีวิตได้นะครับโดยที่มีความคิดอ่านเหมือนเธอเลยนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเอ่อเหมือนเธอ สร้างรูปปั้นขึ้นมาแล้วก็เปิดบอทให้มันนะครับ มันก็จะทำตามที่ Deliliah ตัวจริงควรจะทำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวจริงอะนะ แล้วก็พลังอย่างสุดท้ายที่ผมน่าจะพอบอกได้นะครับ อันนี้คือไม่นับพวก blink พวกอะไรพวกนี้นะ เอาเฉพาะที่มันเด่นๆนะครับ พลังสุดท้ายที่ผมสามารถบอกได้คือพลังที่เหมือนกับดาวนะครับ ก็คือความสามารถในการแบ่งพลังให้กับคนอื่น คือถ้าเกิดว่าเราได้เล่นเป็นดาวเนี่ย เราจะรู้ว่าดาวสามารถแบ่งพวกความสามารถในการ blink ความสามารถในการดึงหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับให้กับ กลุ่มนักฆ่าของเขาได้นะครับ Deliliah เองก็สามารถแบ่งพลังส่วนหนึ่งของเธอให้กับกลุ่มแม่มดของเธอได้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นการ blink นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐาน เราก็มีความสามารถในการใช้พลังเสียงในการกรีดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นใน ดี แอล ซี จะรู้ว่า Billy Lurk นะครับ ซึ่ง เป็นศัตรูตัวสุดท้ายใน ดี แอล ซี Knife of Dunwall นะครับ ซึ่ง Billy Lurk เนี่ยเป็นคนของดาวแต่ว่าหักหลังนะครับแล้วก็ไปอยู่กับ Deliliah แทน ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับ Billy Lurk เนี่ย Billy Lurk จะสามารถใช้พลังกรีดได้ด้วยนะครับ เหมือนกับที่พวกแม่มดใช้เลยนะครับ นั่นก็แปลว่า Deliliah สามารถแบ่งพลังได้นั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ทั้งสองเจ้านะครับ ทางร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านเสื้อทีละนิดนะครับ ซึ่งภายหลังไม่รู้จะเป็นร้านเสื้อจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอ่อคอนเซปต์ของร้านจริงๆแล้วคือขายตามใจนั่นแหละนะครับ แต่ผมไม่มีคำอื่นจะใช้เรียกในตอนนี้เนาะ เอ่อแวะไปกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ว่านี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในช่วงนี้สำหรับเอ่อ Dishonored History นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์นะครับ ถ้ามันน่าสนใจหรือว่ามันมีเนื้อหาที่มากพอก็จะทำให้นะครับ เอาว่าคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะคิดอีกทีหนึ่งว่าจะทำหรือไม่ทำเนาะ อ่ะเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ